สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพิ่งเลิกงานมาค่ะ จะมานั่งคุยกับเพื่อนๆนิดนึง วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องการทำ YouTube ช่อง YouTube นะคะ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ วันนี้ Kitty อยากมาให้กำลังใจเพื่อนๆยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนนะคะ Kitty เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ลงมือทำแล้วก็อยากจะเห็นผลสำเร็จใช่ไหมคะ คืออยากผ่านกฎ อยากให้มีคนติดตามเยอะๆ Kitty ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะประสบผลสำเร็จ อยากประสบผลสำเร็จถึงขั้นไหน คือ คิดว่าจะทำ YouTube เพื่อหาเงิน Kitty คิดว่า Kitty ขายกาแฟ ขายอาหารไทย คงจะหาเงินได้เยอะกว่ามาทำ YouTube ค่ะ แล้วก็หาได้ง่ายกว่า แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไม Kitty ถึงยังยืนยันที่จะทำช่องต่อไป ทั้งๆที่ไม่ค่อยมีเวลาเลย มันเป็นความท้าทายค่ะเพื่อนๆ มันเป็นความ มันเหมือนมันจะเป็นการพิสูจน์ความสามารถของเราในการที่เราได้ลงมือทำแล้วว่าเราจะประสบผลสำเร็จไหม ถ้าวันหนึ่ง Kitty มียอดผู้ติดตามถึง 1,000 คน มีชั่วโมงคนดูถึง 4,000 ชั่วโมง นั่นก็คือหมายถึง Kitty ประสบผลสำเร็จแล้ว คือ Kitty สอบผ่านการเป็นยูทูบเบอร์ ไม่ใช่เพื่อเงินค่ะเพื่อนๆ แต่มันก็เป็นการพิสูจน์ความสามารถ ก็อย่างที่ Kitty บอก คนอย่าง Kitty ถ้าได้ลงมือทำอะไรแล้ว ไม่สำเร็จไม่เลิกค่ะ ต่อให้เดินช้าก็จะเดิน ต่อให้เจ็บแข้งเจ็บขาเดินไม่ได้ก็จะคลาน ถ้าคลานไม่ได้ก็จะกลิ้งไป คือจะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถึงแม้อาจจะมีคำดูถูกจากคนรอบข้าง คือเราเป็นคนที่ไม่ได้มีความมีชื่อเสียงมีอะไร จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำช่อง YouTube แล้วประสบผลสำเร็จ เราเองก็ไม่ได้มีความสามารถอะไร แต่ Kitty ก็คงต้องใช้เวลาค่ะ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้คนพวกนั้นเห็นว่า Kitty จะพยายามให้ถึงที่สุด จะให้ผ่านกฎให้ได้ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน อย่างที่บอกค่ะ ไม่ใช่เพื่อเงิน เพราะเงินขายกาแฟหาง่ายกว่าที่จะมาทำช่อง YouTube จริงๆค่ะเพื่อนๆ ก็คือถ้าเราลงมือทำอะไรแล้ว เราก็อยากประสบผลสำเร็จ เราปลูกพืชอะไร เราก็หวังผล ไม่ว่าผลผลิตมันจะมากจะน้อย แต่ถ้ามันผลิตผลที่เราลงมือทำแล้วเราเห็นผลผลิต เราก็จะมีกำลังใจ มีความ ดีใจมีความเหมือนรับประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆ Kitty มาพูดในวันนี้ Kitty อยากมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคน ถ้าเราไม่หยุดเดิน สักวันเราก็จะไปถึงเส้นชัยค่ะ คนเราถ้าลงมือทำอะไรแล้วไปให้ถึงที่สุด ไปให้สำเร็จ ถึงแม้จะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามค่ะเพื่อนๆ คนที่ว่าให้คนอื่นคือคนที่ไม่ลงมือทำอะไร แต่ไปติฉินนินทาคนอื่น พวกที่มือไม่พายแต่เอาเท้าไปราน้ำถ่วงความเจริญของคนอื่น พูดให้คนอื่นเสียกำลังใจอะไรอย่างนี้อย่าไปเก็บเอามาคิดค่ะเพื่อนๆ Kitty เป็นคนหนึ่งที่จะให้กำลังใจเพื่อนๆ ให้ก้าวไปด้วยกัน เราจะมาก้าวไปด้วยกันค่ะ ถึงแม้ความสามารถของคนเราแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเวลาและโอกาสของคนเราก็ต่างกัน แต่ถ้าเราไม่หยุดเดิน วันหนึ่งเราก็จะไปถึงเส้นชัย ถ้าเราไปปีนเขา เราไม่หยุดกลางทาง เราก็จะถึงยอดเขา บางคนอาจจะใช้เวลานาน บางคนอาจจะใช้เวลาเร็ว มันขึ้นอยู่กับความสามารถพละกำลังที่เขามี บวกทั้งความสามารถอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ แต่อย่างที่บอกเราต้องพยายามเดินไปข้างหน้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Kitty รู้สึกท้อกับคำพูดเหมือน มันเหมือนคำพูดจากคนรอบข้างที่เหมือนมันบั่นทอนความรู้สึกค่ะ ก็เลยอยากมาระบาย แต่ Kitty จะไม่หยุดทำค่ะ Kitty จะทำไปเรื่อยๆ คือ Kitty ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน Kitty มีช่อง YouTube เมื่อ 11 เดือนที่แล้วค่ะ ช่วงที่โควิดระบาดช่วงแรกที่ยุโรปก็คือตอนนั้นหยุดงาน1อาทิตย์5อาทิตย์ ก็เลยทำคลิปกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็เลยลง YouTube ทำเล่นๆ คือไม่ได้คิดว่าจะมีคนติดตามอะไร คือทำเล่นๆทำเหมือนทำอะไรแก้เซ็งไปวันๆ หลังจากนั้น Kitty ก็หยุดทำไปเลยค่ะ คือไม่ได้มาสานต่อไอช่อง YouTube อะไรอีก จนมาเมื่อ 5 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ Kitty เห็นคลิปของแม่บังออนม่วนซื่นค่ะ คือเป็นพี่คนหนึ่งที่ Kitty เคารพมาก เคารพนับถือชื่นชมในความสามารถของพี่เขาก็เห็นพี่เขาทำพี่เขาก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เห็นของพี่ของแม่ดื้อค่ะแม่ดื้อของพี่เหมียวค่ะ Kitty ก็เห็นเขาก็คือ Kitty เห็นพี่ๆเขาประสบความสำเร็จ Kitty ก็เห็นตัวเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ ก็เลยอยากนึกอยากจะทำบ้าง อยากประสบความสำเร็จก็เข้าไปดูคลิปของพี่ๆเขาก็เอามาดูเป็นแบบอย่างค่ะ Kitty ก็ลงมือทำคือประมาณ5อาทิตย์คือ Kitty เริ่มทำช่อง เริ่มทำ YouTube แบบจริงๆ จังๆ คือให้เวลาเข้าไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆ แฟนๆ ค่ะ ก็คือก็ 5 อาทิตย์ที่ผ่านมาถามว่า Kitty ประสบความสำเร็จไหม คือมันประสบความสำเร็จในระดับที่ Kitty พอใจค่ะ ตอนนี้ Kitty มียอดผู้ติดตาม 134 คน มีชั่วโมงการดู 300 กว่าชั่วโมง แล้วก็มียอดวิวทั้งหมดประมาณเกือบ 6,000 แล้วค่ะ ทั้งทุกคลิปที่รวมๆ กัน ก็คือระยะเวลา 5 เดือน เอ้ย 5 อาทิตย์ 5 อาทิตย์ที่ลงมือจริงจังกับ YouTube ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ถึงแม้มันจะยังไม่ผ่านกฎ แต่ Kitty เชื่อว่าสักวัน Kitty จะต้องผ่านกฎ และ Kitty จะไม่หยุดเดินค่ะ จะเดินไปเรื่อยๆ และ Kitty ก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกๆ คนนะคะ ก็คือถ้าเราไม่หยุดเดิน สักวันเราก็ถึงเส้นชัยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Kitty มาพูดแค่นี้ค่ะ มาพูดมาเล่าสักวันหนึ่งนะคะ ถ้า Kitty ผ่านกฎ Kitty จะมาพูดอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าฉันทำได้แล้วนะ ฉันอาจจะใช้เวลานานกว่าคนอื่น ความสามารถฉันอาจจะไม่เท่าคนอื่น แต่เพราะฉันไม่หยุดเดิน ฉันก็จะถึงเส้นชัยสักวันค่ะ แน่นอนค่ะ Kitty เชื่อว่าวันหนึ่ง Kitty จะผ่านกฎของ YouTube ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่ Kitty จะไปให้ถึงเส้นชัยนั้น ไม่ใช่เพื่อเงินค่ะ แต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ให้คนรอบข้างเห็นว่าฉันทำได้ เงินขายกาแฟหาได้ง่ายกว่าหาผู้ชมที่จะมาติดตามในช่อง YouTube ค่ะ แต่ถ้าเราลงมือทำแล้ว เราก็อยากทำให้ถึงที่สุด เราก็อยากเห็นความสำเร็จของตัวเองค่ะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เราจะสู้ไปด้วยกัน เชื่อว่าเพื่อนๆ ทุกคนทำได้ ถ้าเราไม่หยุดเดิน เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ